สายลมโชยเย็นแสงแดดส่องหน้า สองมือจับแฮนด์มุ่งหมายปลายทางแสนไกล ใจสบายสบายกังวลใดๆแค่มีสองเราสองล้อและเส้นทางที่ทอดยาว Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทางไม่มีจุดหมายไม่มีเวลาแค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง ข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจีแวะจอดพักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิตเติมพลังใจให้ชีวิตมีสีสัน Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทางไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทางข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจีแวะจอดพักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Slow Life Rider EP ที่ 92 Part ที่ 2
กับการเดินทางวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2024 เช้านี้เราก็เตรียมตัวออกเดินทางตั้งแต่เช้าครับ ก็ทำการเซ็ตของติดกล่องกับรถให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปยังจังหวัดราชบุรีครับ
เติมพลังใจให้ชีวิตมีสีสัน Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทางไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทางบางครั้งก็หลงทางบางครั้งก็เหนื่อยล้าแต่ทุกอุปสรรคก็สอนให้เราเรียนรู้
เมื่อวานเราก็ขี่รถฝ่าไอร้อนตลอดทั้งวันนะครับ ทำให้เพลียเมื่อคืนก็นอนหลับสบายกันมากเลยครับ
Slow Life Rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทางไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง Slow Life Rider ชีวิตนักเดินทางบนเส้นทางแห่งความฝันเต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่าที่เราจะไม่มีวันลืมเลือน
เออเขาถ่ายวิดีโออยู่
Slow Life Rider ชีวิตนักเดินทางบนเส้นทางแห่งความฝัน เต็มไปด้วยความทรงจำอันล้ำค่า ที่เราจะไม่มีวันลืมเลือน
และเวลาประมาณ 6:45 น.นะครับ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามออกเดินทางกันต่อครับ
แดดแรงจ้าลมพัดมา ใจมันโหยหา ออกเดินทาง เตรียมรถให้พร้อมลุยไปข้างหน้า มุ่งสู่จุดหมายปลายทางฝันขับ
ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้านะครับ อากาศในเช้าวันนี้ก็เย็นนิดหน่อยนะครับ ขี่แบบสบายๆไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆชมวิวข้างทางร้องเพลงดังๆให้คลายความเหงา ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมเก็บความทรงจำบนเส้นทาง
เราก็แวะมาเติมน้ำมันที่ปตท.เกาะสำโรงเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางกันยาวๆเลยครับ
เจอเพื่อนร่วมทางทักทายกัน และเปลี่ยนเรื่องราวบนท้องถนน และพักทานอาหารเติมพลังพร้อมออกเดินทางออก
พอดีขาอินเตอร์คอมตัวเก่านะครับ ขามันหักไป1ขาก็เลยต้องหากาว2หน้ามาแปะเพื่อให้มันอยู่นะครับ ก็ซ่อมแซมกันก่อนออกเดินทางในเช้าวันนี้นิดหน่อยครับ
ไปอีก ขับไปเรื่อยๆชมวิวข้างทางร้องเพลงดังๆให้คลายความเหงา ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมเก็บความทรง
ก่อนออกเดินทางก็ดูดน้ำโชว์สักหนึ่งทีครับ
จำบนเส้นทาง
เวลาประมาณ 7:10 น.ก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ จุดหมายปลายทางต่อไปของพวกเรานะครับ ก็จะอยู่ห่างจากปั๊มน้ำมันแห่งนี้ไปประมาณ 73 กิโลเมตรนะครับ น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีตาม Google Map บอกครับ
บางทีก็เจออุปสรรคแต่ไม่หวั่นไหวใจแกร่งพอ ฝ่าฟันไปให้สุด มุ่งไปข้างหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่รออยู่ขับไปเรื่อยๆชมวิวข้างทางร้องเพลงดังๆให้คลายความเหงา ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมเก็บความทรงจำบนเส้นทาง การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุขเก็บความทรงจำไว้กับตัว รอวันใหม่ออก
แสงแดดก็สวยงามมากเลยนะครับในเช้าวันนี้
เดินทางอีกครั้ง
วัดสีขาวๆด้านหน้านะครับ ก็ชื่อว่าวัดหินแท่นลำภาชีนะครับ ผมก็เพิ่งมา หาข้อมูลตอนตัดต่อคลิปอยู่นี่แหละครับ ข้างในวัดก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ พอดีไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน เลยอดแวะเยี่ยมชมเลยนะครับ
ตู้เย็นแสงแดดส่องหน้า สองมือจับแขนมุ่งหมายปลายทางแสนไกลใจสบายสบายไร้กังวลใดๆแค่มีสองเราสองล้อและเส้นทางที่ทอดยาว Slow life rider ชีวิตเรียบง่าย
เราก็ขี่ตาม GPS มาเรื่อยๆนะครับ ในเช้าวันนี้ก็ไม่ได้ชำนาญเส้นทางอะไรหรอกนะครับ
บนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง ข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจี แวะจอดพักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิตเติมพ
ตอนนี้เราก็ขี่รถมาใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราในเช้าวันนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ
ลังใจให้ชีวิตมีสีสัน Slow life rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง ข้ามภูเขาสูงผ่านทุ่งนาเขียวขจีแวะจอด
เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางที่นี่เวลาประมาณ 8:10 น.นะครับ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เร็วกว่าที่ GPS คำนวณไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ
พักชมวิวทิวทัศน์อันงดงามสัมผัสวัฒนธรรมเรียนรู้วิถีชีวิตเติมพลังใจให้ชีวิตมีสีสัน บางครั้งก็หลงทาง
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตลาดโอ้ป่อยค่ะ
ตลาดโอ๊ะป่อย
รู้จักน้ำไหม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้
บางครั้งก็เหนื่อยล้าแต่ทุกอุปสรรคมันสอนให้เราเรียนรู้ Slow life rider ชีวิตเรียบง่ายบนสองล้อมุ่งสู่ปลายทาง ไม่มีจุดหมายไม่มีเวลา แค่มีใจที่พร้อมออกเดินทาง Slow life rider.
ชีวิตนักเดินทาง
ทำไมมันมืดอ่ะ เมื่อกี้มันมืด ปะ
ตลาดโอ๊ะป่อยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นตลาดเช้าที่อยู่ติดกับลำน้ำภาชี ตลาดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ชุมชนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่อพยพเข้ามาพร้อมกับชาวมอญในอดีตนะครับ โอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อน ไฮไลท์ที่ไม่อยากให้พลาดที่นี่คือเวลาประมาณ 7:30 ถึง 8 โมงนะครับ ใส่บาตรพระสงฆ์ที่ล่องแพไม้ไผ่มาตามลำน้ำภาชี เป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่สวยงาม เป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือน นอกจากนี้จะได้สัมผัสกับบรรยากาศตลาดของชุมชนชาวกะเหรี่ยงที่มีเอกลักษณ์ และมีสินค้าท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่นจำหน่ายมากมาย ให้เลือกซื้อหา ตลาดเปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงครับ สำหรับที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ก็จะมีอาหารและก็เครื่องดื่มหลากหลายแบบจำหน่ายเลยนะครับ ซึ่งในแต่ละร้านก็จะขายของไม่ซ้ำกันนะครับ ทำให้เราเลือกซื้อเลือกกินของที่เราอยากกินได้เลยนะครับ
คืนเอาใหม่ จีนน้ำยาหนึ่งนะคะ จีนน้ำยาหนึ่งแล้วก็ส้มตำไทยลูก อบปล่อยใช่ไหมคะอบปล่อย60ขนมจีนไข่ต้มด้วยไหมจ๊ะ
ไข่ต้มไหม
ไข่ต้มยางมะตูมค่ะ อันนี้ใส่ถุงของใครลูก ชื่ออะไรคะหนู
และ3เมนูแรกที่เราเลือกกินในเช้าวันนี้นะครับ ก็จะมีขนมถุงทองทอด มีตำโอ๊ะป่อยนะครับ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยใส่ไข่ยางมะตูมนะครับ อย่าถามว่าอร่อยไหมนะครับ ก็กินกันจนหมดทั้ง2จานนะครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่ก๋วยจั๊บกันอีก1ถ้วยนะครับ
ซื้อกลับบ้านเลยนะ
ซื้อกลับได้ดิของแห้ง มีไอติมด้วย
ไปร้อนไม่หวานนี่จ้ะ มีแต่ร้อนนะคะ 30 บาทค่ะ ดูได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้มาด้วย คือข้าวเหนียวมันจะหลุดเปลี่ยนได้ไหม
ถามเขา ไหนโชว์ดิ
ยำหมูย่างกระเทียมโทน
กระเทียมโทนด้วย
ใจมันล้า เหนื่อยหน่ายเหลือเกินงานการรุมเร้าใจเริ่มเพลีย อยากหนี ไปพักกายพักใจปล่อยวางทุกสิ่งสักพัก เหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่งสัญญาณใดๆ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีบรรยากาศค่อนข้างชิลนะครับ แล้วก็อาหารค่อนข้างอร่อยเลย ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาได้ครับ ตลาดที่นี่ตลาดโอ๊ะป่อย ส่วนตัวผมถือว่าถูกใจมากๆครับ แล้วก็อยากกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ
ขอพักใจสักครู่หนึ่งเติมพลัง กลับมาใหม่ หาที่เงียบๆสักแห่ง สูดหายธรรมชาติให้เต็มปอด ปล่อยตัวปล่อยใจให้ผ่อนคลาย ลืมความ
ได้อะไรมาบ้าง
ไก่ อันนี้อะไรไม่รู้ถุงทอง
กับทาน
ค่ะ
ดูทานหน่อยดิ
ไก่น้อย
ไป
แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอะไรไม่รู้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งกับข้าวเหนียวหมูผัด
ทอด
<laughs> ไอติมดีกว่า
นะครับ
อันนี้ก็ข้าวเหนียวนะคะ
จน
ข้าวเหนียว
อายุมากแล้วนะครับ
แล้วก็ข้าวเหนียว
ไปเดินคนไปเดินเดินป่าเพื่อตาย
พึ่งเองแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถุงทองร้านนี้อร่อยมาก
นะครับเป็นพระอรหันต์ไหน
แล้วก็
นะครับ
เอาน้องไก่กลับบ้าน
เพราะว่าชาติก่อนโน้น
เฮ้ย
นะครับ ท่านได้ไปทำร้ายร่างกายของตนเอง
หอมด้วย แล้วอันนี้กำลังกิน
เสียชีวิต
ไอติม
นะครับ ในครั้งพุทธกาลก็มีตัวอย่างนะครับ
จะเอากลับยังไง ก่อน นี่
เพราะฉะนั้น
น้อง
ทำคุณงามความดีกันไว้นะครับทุกท่าน
เวลาประมาณ 10:15 น.นะครับ ก็ได้เวลาออกเดินทางกันต่ออีกแล้วครับ จากตลาดโอ๊ะป่อยไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปของพวกเรานะครับ ก็มีระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตร Google Map บอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีนะครับ
โศกลืมเรื่องราวเหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่งสัญญาณใดๆ ขอพักใจสักครู่หนึ่งเติมพลัง กลับมาใหม่ ภายนอกช่างวุ่นวาย ขอพักใจสักหน่อยใจจะได้สดใส เหมือนเปิดโหมดเครื่องบินตัดขาดทุกสิ่งสัญญาณใดๆขอพักใจสักครู่หนึ่งเติมพลัง กลับมาใหม่ กลับมาแล้วสดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยงานต่อไป
พอขี่มาใกล้ถึงอุทยานนะครับ ก็จะพบว่ามีลานกางเต็นท์แล้วก็มีที่พักมีรีสอร์ทเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แถวๆนี้
ด้วยพลังใจ ที่เต็มเปี่ยม
ช่วงที่พวกเราเดินทางมาก็เป็นช่วงที่ใกล้ฤดูร้อนนะครับ ทำให้ต้นไม้แห้งเหี่ยวเฉาไปบ้าง แต่ถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว บรรยากาศดีๆ ต้นไม้เขียวชอุ่มก็น่าจะสวยน่าดูเลยนะครับ แถวนี้
กลับมาแล้วสดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยงานต่ ไป ด้วยพลังใจ ที่เต็มเปี่ยม งานหนักทุกวัน
และเราก็มาจ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าชมอุทยานกันก่อนเลยนะครับ เนื่องด้วยจังหวัดราชบุรีมีอุทยานทั้งสิ้น1แห่งถ้วนนะครับ เราก็คงจะไม่พลาดที่จะมาล่าลายเซ็นที่อุทยานแห่งนี้ครับ
เหนื่อยล้าเหลือเกิน อยากจะหยุดพักไปเที่ยวให้สบายใจ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันครับ เรามาล่าลายเซ็นกันดีกว่านะครับ
หาที่สงบไว้ผ่อนคลาย สูดอากาศบริสุทธิ์ให้ชุ่มช่ำออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง ไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล ไป
และลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ที่อุทยานแห่งนี้ก็จะเป็นรูปผีเสื้อนะครับ
จนภัยลุยลองสิ่งใหม่ๆ สร้างความทรงจำดีๆให้กับชีวิต เก็บกระเป๋าเตรียมตัวให้พร้อมออกเดินทางไปสู่จุดหมายลืมเรื่องงานลืมเรื่องเครียดไปใช้เวลากับคนที่
ไปเอาลายเซ็นกับตาประทับแต่ได้เป็ดกลับมาด้วยนะครับ
เรารัก
นี่ครับก็เป็นตาประทับของอุทยานและก็ลายเซ็นของเจ้าหน้าที่นะครับ สวยงามมากเลยครับ ปั๊มตาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลงไปที่บ่อน้ำพุร้อนด้านล่างกันนะครับ
ออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง ไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล ไปผจญภัยลุยลองสิ่งใหม่ๆ สร้างความทรงจำดีๆให้กับชีวิต โลกกว้างใหญ่ยังมีอะไรให้เราค้นหาออกไปเรียนรู้สิ่งใ
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ มาถึงเราก็จัดเครื่องดื่มเย็นๆกินกันก่อนเลยครับ
หม่ๆเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตมีสีสัน
นี่ก็เป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาแช่เท้ากัน
ออกไปเที่ยวกันเถอะไปดูโลกกว้าง
พร้อมยัง
ไปสัมผัสธรรมชาติป่าเขาทะเล ไปผจญภัย
ก็มาถึงตาพวกเราลงมาแช่เท้ากันบ้างนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ค่อยร้อนเลยครับ ลงมาตอนนี้ นึกว่าจะร้อนกว่านี้ซะอีก
ลองสิ่งใหม่ๆ สร้างความทรงจำดีๆให้กับชีวิต ออกไปเที่ยวกันเถอะเติมพลังให้ใจ กลับมาทำงานต่อด้วยความสดใส
ก็ว่าทำไมน้ำไม่ค่อยร้อนนะครับ ยังไม่ถึงรอบที่เขาเติมน้ำร้อนลงมาในบ่อที่เราแช่เท้ากันนะครับ พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็จะมาถ่ายน้ำเก่าออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำร้อนใหม่มาใส่ให้พวกเราแช่เท้ากันนะครับ เราสองคนก็แช่น้ำคลายเส้นที่เท้านะครับ กันพักใหญ่ๆเลย
เสียงนกเจือแจ สายลมพัดโชย
แช่เท้ากันเสร็จแล้วเวลาประมาณบ่ายสองเราก็มากินข้าวกลางวันกันนะครับ
ใบไม้ไว้ล้อลมท้องฟ้าสดใส ก้าวเท้าไป
บ่อน้ำพุร้อนที่นี่ชื่อว่า Pong Krathing นะครับ
ตามทางป่าเขาลำเนาไพรพร้อมใจ
อากาศก็ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับ ในวันนี้ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงก็คงได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วครับ เดี๋ยวมาเตรียมข้าวเตรียมของแต่งตัวแล้วก็เดินทางกลับกันดีกว่านะครับ
กันไป พิชิต กระเป๋าสะพายเป้รองเท้าผ้าใบคู่ใจ พร้อมออกเดินทางไปสู่ป่าเขาลำเนาไพร อากาศสดชื่นหายใจเข้าลึกๆความเหนื่อยล้าหายไปเหลือเพียงรอยยิ้มป่าเขาลิงเรียกหาใจฉันอยากไป ธรรมชาติร้องเรียกให้ไปสัมผัส พื้นป่าเขียวขจีสายน้ำใสแจ๋ว เสียงนกร้องเจือแจ ทำให้ใจเบิกบาน เดินลัดเลาะไปตามทางผ่านน้องดอกไม้ ชมวิวทิวทัศน์สวยงามใจเบิกบาน พบเจอสัตว์ป่านานาชนิดน่ารักน่าเอ็นดู ธรรมชาติสร้างสวรรค์สวยงามเหลือดูป่าโคลิงเรียกหา ใจฉันอยากไป ธรรมชาติร้องเรียกให้ไปสัมผัส พื้นป่าเขียวขจีสายน้ำใสแจ๋ว เสียงนกร้องเจือแจ ทำให้ใจเบิก
เรียกได้ว่าบรรยากาศขากลับนี่ก็สู้แดดกันต่อนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลย แต่ว่าเราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราก็เหลือแค่กลับบ้านอย่างปลอดภัยแค่นั้นนะครับ
Bread is a solid piece of bread or meat that's cooked until it's golden brown. We put a toaster in the house we bought for sliced bread or the occasional hot dog.
เวลาประมาณ 5:50 น.นะครับ เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครปฐมแล้วครับ ระหว่างทางเราก็จอดแวะพักกันมา 2-3 รอบนะครับ เพราะว่าอากาศที่ร้อนนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็อาศัยจอดพักบ่อยๆเอานะครับ ดีกว่าเหนื่อยแล้วก็เป็นลมแดดขึ้นมา เดี๋ยวจะแย่นะครับ
Watching and waiting till it bows.
สำหรับค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับ ค่าน้ำมันทั้งหมด 2 ถังนะครับ ถังแรก 640 บาท ถังที่ 2 540 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,180 บาทนะครับ ส่วนค่าที่พักก็ที่โรงแรมฮอปอินจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ราคาคืนละ 750 บาทครับ ส่วนค่ากินก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะกินอะไรยังไงนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับ และยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หรือใครมีอะไรสงสัยหรืออยากพูดคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ และวันนี้ ก็ถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะครับ และผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ
Right now, I want you to fold me and hold me tight. Right now, I want you to fold me and hold me tight. Right now, I want you to fold me and hold me tight. Right now, I want you to fold me and hold me tight.